สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โอ๊ดเยาอย่างไร
โอ๊ดเยาว์ ชาแนล ไม่ได้พอพี่น้องโดนราคาเฮตเตเวีย
คุณแม่ เออ เพื่อนไหนพี่น้องใครก็ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะแม่คอย ครับพี่น้องวันนี้ก็ อยู่ทงครับอยู่ไฮอยู่พี่ละ ไฮอ้อย พอดีคุณแม่มาอั่นยังก็มาใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยอ่อยมันบ่งามมาใส่อีก
มา มาใส่ปุ๋ยอ้อยพี่น้องพาคุณแม่มาใส่ปุ๋ยอ้อย
รอบที่สาม
นี่ก็
โอ้โหใส่สามรอบแล้ว
ใส่สามรอบมันบ่ขึ้น
มันฝนบ่ค่อยดีเนาะปีนี้
ผลบ่ดีมันอ่อยมันบ่งาม
ครับผมวันนี้ก็มากินข้าวเช้าครับผมพี่น้องมากินข้าวเช้าคุณแม่เนาะ วันนี้ลูกไผ่
แกงเห็ดปวก
อ่าพี่น้อง
แกงเห็ดปวกพี่น้องไปเก็บเมื่อคืนนี่ได้ได้พ่อแกงอยู่มีแต่ดอกใหญ่
โอ้ย คุณแม่ไปเก็บมาเมื่อคืน
เบิ่งแล้วคือสิบ่แม่นปวกจิกดอกสิเป็นเห็ดปวกกลาง ดอกใหญ่
ลูกไผ่ลูกไผ่เราก็มามื้อนี้ เอาข้อมมารีดไล่ซื้อแจวน้ำ <laughs> คือกำลังเว่าเว่ากันเรื่องกันยังก็เฮ็ดปวกอยู่ไห้ <laughs> เฮ็ดปวกกำลังเกิด มีเก็บเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง หาพี่น้องมากินหอมกันครับ
ยาก
เก็บเห็ด เก็บเห็ด
อยากกินเห็ดพี่น้องทางบ้าน ผู้ใดเห็ดออกแน่ทางบ้านใกล้ๆยโสอำนาจ มุกดาหาร ไปได้เบิดเด้
แต่อยู่ว่าไก่ตัน
โอ้ย มันคิวเลยเขา
ไฟใหม่หมอ
ฮะ
ค่าตารางเฮ็ดอยู่
โอ้ยใหญ่นี่
มันยากเหรอ
เมียคอยพี่น้อง
ทั้งเตรียมของทั้งไปส่งหลานไปโรงเรียนนี่เด้โอ้ยยาก
เออเมียคอยนี่ไฟใหม่หมอ
หาเวลา
ไฟใหม่หมอเขามาพี่น้องมา ปนพี่น้องปนยังปนเห็ดป่ะ
อืม
ปนกบ
นี่พี่น้อง
ปนกบ
ปนกบ
อืม
ปนกบพี่น้องเอ้ย
อืม ปะ
กินข้าวประกาศแซ่บแบบ
ผัก
อืม
ลวกดอกกันน้องจัน
อืม
ลวกดอก
อืมแซ่บ
ลวกดอกไอ้ อย่างฮะ
มาเลยพี่น้องมาเลยมาเลยกินหอมกันครับ
ดอกอย่างหอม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 น่ะดอกคิก
ได้บรรยากาศแล้ว
แซ่บบ่แม่
ค่ะ
ได้บรรยากาศแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ถึงทงอยู่ทา อยู่ไห้เนาะ
มันหน่อยมาถึงแบ่งมาให้ได้
อืม
มันหน่อยเธอรุ่นยังกิน
อืม ร่างออกแล้ว
มันกำลังออกไปกิน
ร่างพูดเป็นกี่เห็นปะ
ดอกงามอยู่กำลังอันนี้
ร่างกระโปรงเด่นเห็นปะ
อืม
มาพี่น้องมา เอา ไปก็กินว่าปากก็บ่เลย
อ๋อไปกินข้าวเนาะ
ไม่พอแล้ว พี่น้อง ลูกไฟก็มียาพูดง่ายๆกัน คอมเมนต์ใต้คลิปไปเลย แจ่วเหนียวจีดุยจ้ะเนี่ยครับ กินเขาแล้วจะไปโจกยางพี่น้องบัน ก็เย็น เพราะนั่นมันตัดยางแล้วอันโจกยางนะ
งานมันเอารถไปรวมพันทาง
มา
อืม
มันโทรบอกอยู่บ้าน
ทั้งหลายคันไง
น้ำมันน้ำมันซื้อมันมันได้ไอ้มัน
มันรถไถน่ะบ่
ครับพี่น้องนี่ก็ บรรยากาศในการโจกยางพี่น้องโจกยาง <laughs> เบิ่งวิธีการโจกยางพี่น้อง การเก็บขี้ยางไปขายครับผม นี่ก็ทีมงานในการตัดยางครับผมโอ้ปวดใช่ปะ โอ้ฝนนั่งตกบ่พี่น้องพุ่นน่ะล้มไหม วิธีการ จกยางพี่น้องตัด กรีดยางเสร็จนะครับผมก็จะมานี่ครับจะขึ้นอะไร หกขึ้น พี่น้องยางหกขึ้นพี่น้อง นะครับผมเก็บใส่รถครับ ทีมงานครับเจ้าครับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ทีมงานเรา ทีมงานรีดน้ำยาง กินไม่ต้องห่วงครับกิน สุดยอดมา ให้พี่น้องให้เบิ้งรถ พอได้กินหมดนี่พี่น้อง <laughs> โจ๊กแล้วก็จะไปขายพี่น้องละ ฉี่ยาง พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ สุดยอดครับสุดยอด มันลำยางกับราคาไม่ค่อยดีไปเลยพี่น้องสิบแปดสิบเก้าบาท มาครับพี่น้อง เปลี่ยนชุดนะครับหลังจากที่ไป ขายยางมาพี่น้องไปโจกยางแล้วก็ไปขายมาแล้ว แล้วก็สิไม้ พ่นปุ๋ยใส่ปุ๋ยให้คุณแม่ต่อ ครับผม นะฮะวันนี้นะฮะนี่ครับภารกิจวันนี้
ภารกิจมื้อนี้หลายอย่างค่ะ มื้อเช้านี้มาก็มากินข้าวกับแม่
ครับผม
กินข้าวกับแม่แล้วก็ ไปพา พาคนงาน คนงานแม่ที่รับกรีดยางแม่เนาะค่ะ ไปขายขี้ยาง ขายขี้ยางมาแล้วเราก็สิมา พ่นปุ๋ยค่ะ พ่นปุ๋ยพ่นปุ๋ยข้าว
วัน วันปุ๋ยนะแต่ว่าพ่นแล้ว
เราบ่ใช้แรงงานคน เราใช้แรงงานเครื่องเนาะพี่น้อง นี่มันเป็นเครื่อง เป็นเครื่องพ่นปุ๋ย
ใส่แรงงานเครื่อง
ก็ใช้แรงงานคนคือเก่าล่ะค่ะ เอาคนแบก เอาคนแบก แต่ว่าเราบ่ได้แบบหว่านหว่านหว่านคือสมัยแต่กี้
ก็ต้องใส่แรงงานคนที่เขาเพราะว่าต้องใส่คนไปซื้อน้ำมันซะก่อน
จ้า เพราะว่าตัวนี้มันก็เป็นเครื่องทุ่นแรง เบาแรงคนไปนิดหนึ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าปกติแต่สมัยแต่พ่อแต่แม่เราเพิ่นเอาใส่กะคุเนาะ
ครับผม
เอาไปหว่านหว่านหว่านเอาแหม แต่นี่เราใช้พ่นเอาเลยพี่น้องแบบสำบายแรง
ขู่ใส่ขู่
ไปค่ะ ไปเบิ่งวิธีการพ่น
ไปครับ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว จะกลับบ้านแล้ว ได้เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง อื้อหือ เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ แปลว่าฝนทางนี้ตกดีกว่าทางบ้านเฮาอยู่เด้อนี่เนาะ น้ำหลายแห้งพี่น้อง อืมแต่แต่มีป่าเนาะ บรรยากาศดีมาก นี่พี่น้อง
ครับพี่น้อง ตอนนี้กัน เสร็จภารกิจแล้วครับพี่น้อง เสร็จภารกิจของวันนี้นะครับผมรอวันนะครับพี่น้องอีกสองมื้อจะมาไปอีกให้หนึ่ง นะครับ กลับบ้านแล้วพี่น้องบ้านนะ โอ้ แรงเหงื่ออยู่ ห่วย ไปดูมา อ๋อเบาแล้วนะ ฮัลโหล พี่น้องเบานะครับมาได้ผม ฮะ อ๋อโอเคโอเคครับพอดีกันพอดีกันร่างงานนี่แล้วพอดีใส่ปุ๋ยแล้วพอดี โอเคอยู่บ้านเบาหน้าป่ะบ้านจอนป่ะ ครับผมครับผมโอเคแล้วกลับไปครับ แล้วกลับไปกับเมียแหละพอดีแล้ววันผลปุ๋ยแล้วพอดีโอเคครับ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 ผม <laughs> เอาครับ เอาเลยพี่น้องบ้าน มาหน้าโชว์มากป่ะนี่ เขาไปหาในบ้านมันกำลังต้มไก่มัน <laughs> ที่สิบได้หอนเงี้ยดอกพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเจอกันบ้านบ้านหน้าต่อไปครับ ครับพี่น้องมาหอดแล้วพี่น้องมาหอดบ้านเบานอนหน้าแล้วเนี่ย มันสิกินเขาวนี่นี่หิวเขาวฮักนี่ไปพ่นปุ๋ยมาบ่ได้กินไหม เป็นหยังเดียว เพราะนั้นต่ำอยู่นี่หาคนต่ำมัน
ถ่าเชฟเนาะ
ฮะ
เขาถ่าเชฟ
หาหมูซะก่อน
ถ่ายเชฟ
อ่าเชฟเชฟ
อ๋อ
ถ่าเชฟมาตำ
คนไม่ได้มีเชฟคนไม่ได้ครับเชฟเลย
นี่ยายเพ่นขอยมักแบบนี้เด้อ
ถ่าเชฟมาตำถ่าเชฟมาตำ
แป้งอัน แม่นแป้งแบบนี้แป้งที่กับสวยอยู่ขอยมักมัก
มาพี่น้อง
ตำรถมือนั่นเด้อแซ่บๆเด้อมือนั่น
มาครับผม
มักคนละแบบเนาะเจ้าก็มักแบบนี้
ทำรถมันนั่นบ่
จ้าตำมือนั่นเด้อ
นี่ยายยาย
คือเก่าบ่เนาะ
แซ่บๆเด้อ
มาพี่น้องมา
เออเจ้ามักแบบนั้นนี่ขอยมักแบบจังซี่
กระเทียมหนึ่งเม็ดแล้วครับ โอ้พี่
ตำเลยตำเลย
พี่น้อง โอ้ย
อืมนี่มันจะแซ่บแท้อือหือ
ตำบ้านๆเฮาสิล่ะโอ้ตอนปลาแดกขนาดน้ำมาเดี๋ยวตอนปลาแดก
ตอนปลาแดกมาใส่ตอนปลาแดกมาใส่
มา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 เด้อมาตำหุ้งกินหรอ
อุ้ยหน้าตา บีบแต่ด้วยเหรอหันแม่นมากหรอปะ อืมอยากอยากอยาก นั่นเนี่ยเขามาเหรอ
เดี๋ยวประเทศเราไม่สู้เลย
อืมพี่น้องเบิงอืมใจแบบเรียกคือบอกขึ้นมาในแดงแดง
แล้วราคาวะ
อืม
นั่นเดือดรถเขาแม่
ไอ้
นั่น
อะไรนี่นี่ยังจัง
เออ นี่ตาถาม
มาแล้วบ่นั่น
สุดยอดพี่น้องสุดยอดมาบัน
อืมพี่น้องเบิงอื
อืม
ม
นั่งกินจนว่าเอาว่าจวดจัง
ทอดไข่ทอดไข่ทอดไข่ อืมน้ำลายแตกพี่น้อง มามากินข้าวมากินข้าวค่ะใช่ด้วยหมูกระทะพี่น้อง
อายาย
เอา <laughs> ก็ตบแห้งเลยค่ะ
หลังจากที่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานเบิดมือเบิดเว้นเท่าค่ำแล้ว
โอ้ยตำสัวตำยังแล้วก็กิน
กลับมาก็จะมากินอหย่างแหน่มาเติบไก่เดี๋ยวหมูกระทะได้บัดนี้มาอ้วนให้มันหัวไปที่เนาะ
เอาไปยังกินอะไรขบวนครับบอกนะ
กินแล้วไม่อ้วนค่ะมีของดีค่ะ
ไอ้ยังไงบอกได้ว่าครับ
อืม
ราชามี่ไงคะ
เอ้า ต้องเข่าเลยนี่ผ้าจะเป็นต้องเข่าเลยได้ต้องเข่าเจ้าเลย
แมนค่ะ คนจอยคนผอมก็กินได้คือเก่าค่ะลดท้องหน้าท้องไม่มีค่ะ
เพื่อน ต้องเข้าเลยได้นี่พระชามิงต้องเข้าเย้าเลยได้นี่โฆษณาต้องเข้าได้แล้ว
แมน กินหลายปานใดก็บ่อ้วนค่ะ
<laughs>
ผู้ทายอยู่กับบ่อ้วน
เนี่ยว่าเราไปกิน
เขาได้เด้อพ่อชามิงเด้อเขาได้เด้อ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเฮา
บอกพลาดแน่เลย
ว่าเราไปกินแน่
ก็ได้พามาเบิ่งภารกิจของโอ๊ดเยา
ไม่
แต่ละวันสำหรับวันนี้เฮาก็ไป ไปบ้านคุณย่าไปทำงานช่วยคุณย่านะคะนะคะแล้วกลับมาก็มาตบท้ายด้วยหมูกระทะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาชาแนลแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาแฟนเพจด้วยนะคะแล้วก็
บอแมนเป็น
แล้วก็ช่อง
ช่อง
บ่อนอนนาชาแนลค่ะ
ว้าย
แล้วก็แฟน
เจน
พับพี่ตุ้ยชาแนล
เพจ โอ้
โอ้นี่ลุย
ย
อะไร
ชาแน
อ่านหมดทัน
ล อยากมาเลยเขาจะหน้าสองแมววันพี่น้องเอ้ยตาหักหลาย
เออ
ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้
บ่ลืมบ่ลืม
ไอ้ที่มาแก่ผมค่ะ
ทุกๆช่องเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไปจำนี้แล้วกันพี่น้องพบกันใหม่มื้อหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ